อย่าโดดน้ำโชว์นะครับอายแฟนคลับทางบ้านนะ <laughs> นั่งไม่ติดแล้ว เรารู้เรื่อง โดนอีกแล้ว
ไปไกลๆ
<laughs>
วิ่งให้หมดเลย
ตะวันแดงตะวันแดงครับ นาทีทอง โอ้โหน้ำกระจาย
500วิ่งให้หมด
โอ้ย เอ้ นี่ก็เป็นปลาเก๋านะครับเอามาใกล้ๆมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อยให้ FC ทางบ้านเรา ดูด้วยนี่ปลาไซส์ปลาทรายแต่ละตัวครับ ไซส์โลตัสทั้งนั้นเลย ไซส์โลตัส ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆนี่ตัวนี้เป็นกิโลแล้วเนี่ย นะครับมาดูผลงานเราครับเต็มถังอายะอายะอายะ ไปไปไป
นี่ นี่
เดี๋ยวใจเย็นครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กันแล้วนะครับ ได้ทำการหย่อนเบ็ด ทำอะไรกันครับ
มัน
ตกปลาครับตกปลา
นะ
ปลาในนี้ตกกัน
ที่เป็นพันๆไร่
เออ
ฮะ
ตกกันพันไร่เบ็ดมันตี
กันไกลไหมผมช่วยไหมกันไกลไหม
ไม่ต้องเอาแกะดีกว่า
<laughs> นะครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับ นี่ครับหมายข้างนอกกัน
แกะดีกว่าแกะดีกว่า
นะครับ น้ำลึกนะครับก็มาดูปลากัน ไซส์ปลา นี่ ไซส์สวยๆน้ำก็ลึก วันนี้ก็ได้นี่ครับของดีหนอนแดงหนอนแดง หนอนแดง เดียวกันปะกันตัวเพียงอ่ะ ใช่ไหม ฮะใช่เหมือนตัวเพียงปะ
ใช่คล้ายๆกัน
ใช่ปะ
นี่
ไส้เดือนทะเลนะ
เออ <laughs>
โอ้ย ขอโทษทีครับเมื่อกี้ เก็บอาการไม่อยู่ ลูกเหยื่อครับลูกเหยื่อลูกเหยื่อ เต็มไปด้วยลูกเหยื่อข้างเรือนะครับเราออกมาข้างนอกกัน นะครับสายส่วนสายเราก็ทยอย ปล่อยไปแล้วนะครับ นะครับเริ่มทยอยปล่อยนะครับได้เหยื่อเราก็จะใช้ วันนี้ใช้ปลาทรายครับปลาทรายเหมือนเดิม นะครับทำการลอยสายปลาทราย ครับเหยื่อที่เราใส่ไว้ก็จะอยู่ในถังน้ำเวียน ตัวนี้ครับผมเห็นไส้เดือนนะนี่เราจะอ้วกนะครับ
เป็นเพียง
รับไม่ได้จริงๆมันเห็นแล้วมันขยงอ่ะ
รับไม่ได้
นะให้เห็นอย่างนี้เนี่ย ว่าเราก็มีอะไรกลัวเหมือนกัน มันไม่น่ากลัวหรอกแต่ผมขยะแขยง จะอ้วก อันนี้ก็เป็นปลาเก๋าไหนครับเอามาใกล้ๆมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อยให้ FC ทางบ้านเรา ดูด้วยนี่ปลาเก๋า ระวังนะครับมันมีพิษนะ พิษร้ายแรงนะแต่มันมีวิธีแก้อยู่ ขิงข่าใบมะกรูดต้มน้ำให้เดือด <laughs> ครับพอน้ำเดือดแล้วก็
พิษมันร้ายนะ
ครับจัดจานเลยลงหม้อเลยนี่พิษหายหมดครับ ถ้ายังไม่พอก็เติม น้ำปลาชูรสบีบมะนาวใส่เข้าไปอีกถ้าพิษมันยังไม่เอาไม่อยู่ก็เนาะใส่พริกเข้าไปครับละลายพริกเข้าไปละลายมะนาวน้ำปลาชูรสเข้าไปรสดีเข้าไป ทีนี้เสร็จแล้วพิษมันตายแล้ว
ท้องอิ่มเลย
ท้องอิ่ม <laughs> คาราลันสักจานเนาะ แต่ที่แน่ๆมันมาตรงเราเป๊ะเลยเนี่ยมันจะหลบเราไหมเนี่ยเรือ
ไหน
เนี่ยหัวเรือเราเนี่ย
ไม่ลง
นะครับตามมาติดๆครับนี่ลายปลามีพิษอีกแล้ว
ปลามีพิษ
เก๋าลายตุ๊กแกลายพ้อยมาเลยนะครับ แคปรูปไว้หน่อยครับปั๊บ สวยงามครับไปยาวไปนะครับ
ยาวไปยาวไป
วันนี้ถ้าไม่เต็ม5 เข่งไม่ปล่อยให้กลับบ้านครับ <laughs> ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ขังไว้ในเรือนี่แหละได้เมื่อไหร่ก็ค่อยไปส่งที่ฝั่ง <laughs> เอางั้นเลยนะเหยื่อเราเพียบครับเหยื่อเราเพียบ
ได้ได้ได้เลย
นี่ครับ นี่ เหยื่อเราเพียบนะครับเป็นลูกปลานะครับ นานๆเจอกันทีครับสวชลบุรีครับมาทีไรก็สนุกเหมือนเดิม นะครับตกปลากับข้าววันนี้ออกมาหน้าอ่าวนะครับไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นะครับมาครับฉวยอย่างต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่อง กับข้าวนะครับกับเนื่อง ทุกไม้ครับตอนนี้นาทีนี้ นะครับ ทะเลมันเรียบเลยครับ ทะเลทองกระจก โอ้โห กี่ตัว1 2 3โอ้ยแอบไปเกี่ยวไว้เปล่าเนี่ย
โอ้ย
ฝั่งนี้1เฮ้ยแพ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้3โอ้ย
มันไม่
สวยงามครับสวยงามสวยงามได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว โอ้โหแอบไปเกี่ยวไว้แน่นอนเลยนะ
อ้าวเฮ้ยลืมเอาเหยื่อออกนี่หว่านะเดี๋ยว
นี่ไงเหยื่อผมออกมาแช่ไว้นี่แล้ว ละลายแล้วมั้งนี่เริ่มละลายแล้วเนี่ย ข้างหน้าก็ไม่ยอมครับปลาอะไรครับ
ปลาทูครับปลาทู
ปลาทูไหนขอแชร์ภาพหน่อยแชร์ภาพยกขึ้นอีกครับ อ้าวอะไรนี่แวบๆมาอีกแล้วนี่ <laughs> ไม่ยอมสนุกสนานกันครับโอ้ย
โอ้ย วันนี้ข้าวปลาไม่กินแล้ว
<laughs> ยอมอดนะ
ยอมอด
โอ้ยครับ ข้างหลังสายปลาใหญ่ครับข้างหลังหลับยังไม่รู้ ข้างหลังสายปลาใหญ่อยู่ข้างหลังนู่นครับเขาเพราะว่าเราลอยสายไว้นะครับกินไม่กินเราไม่รู้นะครับ เราก็ปล่อยไว้เผื่อฟุกนะครับหากับข้าวกันตกปลาลอยสาย นะครับรับชมกันยาวๆนะครับ ครับแล้ว อย่าโดดน้ำโชว์นะครับอายแฟนคลับทางบ้านนะ <laughs> นั่งไม่ติดแล้ว ครับบรรยากาศ ตะวันแดงครับตะวันแดง ตะวันแดงครับช่วงเย็นๆ แดดล่มลมตก สายตาตะวันแดง นะครับนี่ ตะวันแดงครับช่วงตะวันแดงครับบึบบับบึบบับแป๊บเดียวรู้เรื่องโดนอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆเนาะอ้วนๆเนาะ คัดไซส์เอาเลยอ่ะ150ไซส์เนี่ย ไซส์โลตัส
ตัด
ไซส์โลตัสไซส์โลตัส นะครับตอนนี้เรามาถึงหน้าช่องแล้วครับ ใกล้จะได้เวลาเข้านะครับ เป็นไงครับสนุกไหมทริปแรกของเราสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกเนาะ มาอีกแล้วครับ
มวนทุบ
<laughs> มีแต่ปลาไข่นะ
<laughs> ไปสวย
ไปไกลๆ
<laughs>
วิ่งให้หมดเลย
ตะวันแดงตะวันแดงครับ นาทีทอง โอ้โหน้ำกระจาย
500วิ่งให้หมด
โอ้ย เอ้ โอ้โหหัวหน้าทีมเรา หัวหน้าทีมก็เก็บเซลฟี่น่าดูเลย นั่งเอวหวานเลยถ่ายตะวันแดงนู่นน่ะ นู่นน่ะว่ามันสวยจริงๆนะตะวันแดงเนาะ โอ้โห มีนางมานั่งเคียงคู่ข้างตะวันแดงดูตะพระอาทิตย์ตกเนาะ เฮ้ย
เด็
เอาอีกแล้วนะครับตะวันแดงครับช่วงนาทีทองของเรานะครับ จัดไปครับอย่าให้เสีย หี
มีเท่าไหร่งัดขึ้นมา
ยังไม่วาย หลุดนี่อะไร อะไร ฮะ จะโดดน้ำโชว์ดิ
โดดน้ำโชว์แล้ว
โอ้ยดูไซส์ปลาทรายแต่ละตัวครับไซส์โลตัสทั้งนั้นเลย ไซส์โลตัส ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆนี่ตัวนึงเป็นกิโลแล้วเนี่ย นะครับมาดูผลงานเราครับเต็มถังอายะอายะอายะ ไปไปไป นะครับ 2 3ตะกร้า นะครับปลาเป็นกำลังตักครับ ในห้องอีก เละงานนี้เละเละเละ เยอะเกิน <laughs> ทีมงานนะครับสวจากชลบุรีครับ นะครับมาทีไรก็สนุกสนานเหมือนเดิมปลากับข้าวครับ ปลากับข้าวอีกแล้ว
ลอยตายแล้วลอยแล้ว
สนุกสนานครับทีมงานอยู่บนนะครับ ใช่ไหม ครับมาดูผลงานกันครับนี่ครับ3ตะกร้าน้อยๆมือใหม่นะเนี่ย
มือใหม่
ว่าไงครับพอใจไหม
พอใจ
<laughs> นี่บ้านเรานี่ไม่เพราะว่ากูมองไม่เห็นเหยื่อเฉยๆตอนกูมองเห็นเหยื่อเนี่ยกูยังไม่เข้าหรอก <laughs>
มองไม่เห็นแล้ว
โอเคครับผมสวยงามครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย